ตอนนี้ สามเณร กำลัง
มีความสุข
ทำความสะอาดเสนาสนะกวาดลานวัด ซึ่งเป็นกิจ ของสงฆ์ของสามเณรอย่างหนึ่ง การทำความดีของสามเณรนั้นก็ทำได้หลายอย่าง สิ่งที่สามเณรกำลังทำอยู่อย่างนี้ เรียกว่าการกวาดลานวัด หรือว่าเสนาสนะบริเวณที่พักข้างๆนี้ ก็ถือว่าเป็นการทำบุญอย่างหนึ่ง อย่างเช่นตอนนี้สามเณรเบอร์อะไรครับ เบอร์ 54 สามเณรชื่ออะไรครับ
วิชยะ
สามเณรวิชยะ กำลังกวาดลานวัดอยู่ตอนนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลอย่างหนึ่งขอให้กวาดต่อไป ขอให้อานิสงส์นี้ให้สามเณร มีความสุขยิ่งๆขึ้นไปนะครับ ไม่ขอบคุณเลยเหรอ เอาเป็นอะไรอะ เณรเป็นอะไร
กำเก่า
กำเก่า
โอ้ยอาจารย์มาอินเตะ มันก็เป็นมาสวรรค์มาอินเตะ
เป็นไงอยากออก พี่แกเขาอยากออกกล้องจัด
ไปไปช่วยกวาดไป เหนื่อย แผ่นละ199ครับ
รัตนวุฒิ
จำหน่ายโดยไพ่อาชีพมหาชน อันนี้ เอ้ย
คนที่กวาดเอาไป
โอ้ย
อาจารย์มีสิวขึ้นแล้ว
ไอเลื่อนเลย
คิดว่านี้เป็นไรมันเป็นตุ่มๆ
สิว จ้าผมขอบีบเถอะ
อย่าไม่ได้
เฮ้ยเขาจะเสียง
อะไรครับอาจารย์